ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel นะครับทุกคน
ว้าว กรีด
ยาฮ่า ยูฮู มือนี่เป็นอหย่างหัวแพ้วๆฮะ
พี่ติ๊กขอเพลงหน่อยค่ะ ขอเพลงหน่อยค่ะ
พี่ติ๊กเจษฎา
ไม่ค่ะพี่ติ๊กชิโร่
โอ้ย
ไม่ใช่ติ๊กชิโร่
ตอนแรกฉันก็ดีใจ
ไม่ใช่ติ๊กชิโร่
ติ๊กอะไร
ติ๊กกลิ่นสี
ขอเพลงหน่อยค่ะรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงค่ะ
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงโอ้
อ๋อคือเป็นโซนผิด
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงโอ้ ตอนแรกแพ้ภาพว่าจะเป็นพี่ติ๊กตอนแรกอะไรโอ้พี่ติ๊กเจษฎาแน่เลยว่าสัเพราะหน้าก็คล้ายคลึงอยู่ มาหอดแล้วสิแสดงมือนี้พี่น้องเป็นติ๊ก ชิโร่ เจ้าพ่อ เพลงไว้เพลงมวลทาเต้นมวล มือนี้นะครับผมคุณแม่เป็นอหย่างกับบลู
บ่บอก
ก็ต้องรอชม ในกลุ่มปิด
อะไรนะอุ้ยรอบหน้าที่โจทย์หนักเถอะวะ
โอ้ยเป็นยังกับเป็นโลด เอาความเป็นเจ้าของเป็นหลัก
แต่ว่าบ่เป็นแพ้วพราวเด้อ
เอาเงินไม่ทันที่จะถือให้ฉันเพื่อจะเป็นแท่น
เป็นคือว่าอยากเป็นเจ้าของ
ผู้ให้
เพลงกับว่าอยากร้องเพลงอยากของ
มันเมื่อยเป็นแพ้วพราวมันเมื่อย
โอ้เถ่า บัวว่าเถ่า
อยากเป็นไม่รุ่นนะสิเมีย
อุ้ย
สวยมากสวยหยาดลงมาจากทางฟ้า เหมือนสวรรค์บันดาลมาเลย
จะบอกอีหยัง
ไทยเลยนะนี่เบานี่
ไทยเลยก็
ไทยเลยบ่เคยยอมแพ้
ตาซ้ายหันแม่แห่พี่ตะโคน
จากคน
<laughs> มุนมังมีมาแต่โดน ตะลุบตะโกนหัวหมุนหัวเจย
ไปตลาด มุนนี่กับโชว์พี่น้องซื้อไผ่โชว์พี่น้องนะครับผมมื่อนี้คุณพอรับบทเป็น ติ๊กชิโร่นะฮะแล้วก็มีศิลปินของเราเยอะมากเลยวันนี้นะฮะผมว่ามีใครกันบ้าง จะพาไปดูนะฮะ
พอจบเพลงนี้เด้อ
ได้ค่ะ อีแมทธิวค่ะเป็น
สวัสดีครับ
มึงรับบทยังนี่
โอ้เขาเอิญผมมาเป็นพระเอกครับ
ไผเอิญ
หืม
ไผเอิญ
โอ้ยคุณพ่อนาริตะเอิญผมมาเป็นพระเอกแม่นครับ
หรอเอิญละบัดนี่
เอิญแล้วว่ามันจุดถูกป่ะ <laughs> เดี๋ยวเบื้องหน้ามันเป็นจอห์นฟอร์ด
น้องแมทธิวพอกระเทือน
ครับผมแมทธิวพากเทิร์นครับ
ที่ดังที่สุดในขอนแก่นใช่ไหม
ครับผมบอบู <laughs> แม่นบอบู
บาบูอุ้ย
เอา
มึงไปอมไหมเร็วเร็ว
เอาคือดังขึ้นผมแต่ครับ
ปาดสวัสดีค่ะ
ซื้อหยังเอาหำมาใหญ่สนี่
โอ้โอ้
ใส่เบิง
โอ้โอ้โอ้อย่าเห็นมันเสียวโอ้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 ยยังไม่หาย โอ้ยห้าขวบ
ไม่นะมัน
วิทยามหาปอนครับผมโอ้ย พอละ เว้าพื้นอยู่ได้นี่พี่อ๋อพี่น้อง ที่เรียกบอกว่าสิมาให้เป็นพระเอกจังไดจังมาเต็งให้ข่อยเป็นตลกเบิ้งในนี่ก็ใส่ข่อยใส่สุดโกโกวานี่สุดโกโกวาโกโกวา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 โอ้ยโอ้ยยัง โอ้ย ก็ยังมันมักเล่น
อันนี้
สวัสดีคร
พาลัง
บสวัสดีครับวันนี้มาตัดผมเห็นวันนี้สูตรตัดผมนี่
เอาแม่ทันบอก
แมนยันมันเปื่อน
ว่าแม่สุภาพลงมาหาเก็บอันย่ามฝนตกโรงเรียนพายุเขาก็มาหาเก็บขยะเศษขยะปิวแม่
เออคือนั่นเหรอ
คือบอกหน้าตากันอยู่ดิ
เออคือ เว้ยว่าไปอีกแล้วพี่น้อง
คอยบอกท่านหนาอยู่ว่าคอยบอกท่านหนาอยู่ว่าแม่ปอทำทรงผมให้พี่แบงค์อ่ะหล่อนพี่บ้านฟินแลนด์ได้ป่ะ
เออ อ่า
แบบอย่าไปแกล้งเขาได้ไหมอย่างนี้นะเออ
ใช่ ก็เลยโดนแกล้งไงมาก็เลยบ่ทอปานใดพี่น้องนะครับผมไอ้หน้าตาบ่ดีทอแต่ว่าอย่างอื่นดีกว่าพี่น้อง
ใช่ไหม จมูกนี่ใหญ่มอเดี๋ยวเขาจะน้ำ
หลายหม่อง
บอก เขาถามกับว่าตอบเขาอยากไปเฮ็ดน้ำอยากรอน้ำ
บ่
กากตะหมอไว้
โอ้ยบ่มีกลางดอกพี่น้อง
หมอพรทิพย์แน่เลย
<laughs> บ่แม่นหมอพรทิพย์พี่น้อง
เพราะส้มผมเหมือนกันอยู่
บ่
ผมคือกันอยู่ส้มผมมา
เออสีกับส่งแบบอันนี้แน่จังหน่อยสีมันเริ่มแตก สุดสุดนะครับผม
มันนี้มีโชว์อีกแล้วเสื้อผ้าอีกแล้ว
แม่นมื้อนี้เซอร์ไพรส์นะครับพี่น้องบ่รู้ดอกว่าร้องเพลงอิหยัง
เสื้อผ้าอีกแล้ว ฉันรู้อยู่
เอาบ่แม่นพี่น้องแหม
โอ้
เออ ไปเมียไปเมียแล่นเมียแล่นเมีย
ไม่พอดิ
จบแล้วจบแล้ว
เถื่อนะเถื่อนะ
พี่บาพี่เล่น ป้าคือแต่งตัวรอแท้
โหล โหลโหล
แต่งตัวรอแท้
โหลออกไปนี่
ออกแล้ว
ออกไป
ออกแล้วออกไป
กูออกแล้วตี กล้องหามแพทย์มาด้วยค่ะ
ห้ามแพ้มาเด้อเนี่ยเป็นความลับเด้เนี่ย
ความลับ
รอบนี้บอกเลยว่า
สวัสดีบ้านแสงทองฟินแลนด์สุขุสุคน
สวัสดีพี่น้องป้องปาย 11,000 กว่าท่านสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ขอให้เจ้ามีความสุขความเจริญบัดนี้ นะ
จะ12,000ท่านแล้วครับผมขอบคุณพี่น้องครับผม FC
ฮะ เท่าไหร่ไป
จะ12,000แล้วครับผมตอนนี้
โอ้สิ 12,000แล้ว
นะครับผม ครับผมขอบคุณ
อ่ะ หลวงพ่อเสพรไอ้หลวงพ่อเสพรอ่ะ
ครับ
บัดนี้ ผู้สิกล่าวเด้อ
มาบุญพระมันคือบุญพระเวทแท้
ยังไม่ได้แฮมิ่งนี่ลุยมานี่
ฮะ โอ้ยคือว่าจังซั่น
ไปเมือนอยู่ขอกงัว
โอ้ยอยาก
เอ้ย ย่านแต่บ่คักไปเบิ่งแต่งัวมือละแปดเทื่อกับบ่คำ
งวดตัวละล้านเนาะ คุณน่ะย่านแต่เขาบอกว่าซื้อลุยเฮ้ยบักลุย
สิทำทารักยุงงัวอะไร เออ
วันนี้นะคะเราก็จะมาฉลองความโสดให้อาจารย์มือกลองด้วยนะคะ
จ้า
วันนี้ช่วงชิวกลับช่วงสุดท้ายเราก็มีแถมเหมือนเดิม
เฮ้ยแกเฮ้ยแกใครโสดนะใครโสดนะ
ก็มือกลองไงล่ะก็มือกลองไงล่ะ
อุ้ยตายแล้วสาวๆยังไม่กรี๊ดหรอ
นี่บอกแล้วว่าการโสดมันดีแบบนี้มาลัยมาเต็มเลยนะตั้งแต่โสดนะคะ
หรอ
พ่ออยากโสดบ่
บอ
ใช่แน่ คันว่าอยากโสดมันติถือขั้นค่อยเมีย วันนี้บอกเลยว่าอลังการงานโชว์หลากหลายการแสดงนะคะแล้วก็แจ้งข่าวพี่น้องแฟนๆนาริตะไลฟ์บ้านเสียโทฟิแลนด์รอบ
ว่าไงคะ
43 ของเฮาวันที่ 26
มีนาคม
มีนาคม พร้อมแขกรับเชิญพิเศษเดี๋ยวจะแจ้งวันพรุ่งนี้และบอกเลยว่ารอบ 26 งานโชว์ของแต่ละคนอลังการล้าน8ล้าน7ล้าน9อย่างแน่นอน
ครับ
นะทุกคนจะมีโชว์ไม่ว่าจะเป็นพี่เด่นชัยวิเชียรเชลเลอร์หรือว่าน้องแบงค์แล้วก็ทีมงานของเราทุกคนจะมีโชว์ที่ยิ่งใหญ่ทุกคนอาจารย์นักดนตรีเตรียมปวดหัวได้เลย
ตอนนี้นะครับผมเข้ากับพูดขันรายการนะพี่น้องเราพูดขั้นรายการระหว่างที่รอน้องๆขึ้นโชว์นะครับผมนี่คือเบื้องหลังคุณพ่อคุณแม่ทำทุกอย่างเลยนะ
ส่งต่อ ให้กับพี่หนิงธินกรจ้า
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผม FC บ้าน
ใส่
กำไร
กำไร ภาษาบ้านเขาเอิ่นกล้องแขน
กล้องแขน
ปื้อแต่ว่าเบื้องจากกล้องนี่แบบไม่
<laughs> แม่แล้วเพิ่นกันไปเน้นเบิ่งเนาะ
แบบเป็นตะย่านเนาะ
เฮ้ยเพิ่นห่วงแล้วนี่
หัวหวงแล้วหนึ่งพี่น้อง
หัวห่วงแล้ว
มองข้างในมันเป็นอย่างเป็นทรงในบ่
มันเป็นกางเกงอยู่ข้างใน
เป็นนางเก๋
แล้วก็เป็นชุดว่ายน้ำข้างในแล้วก็เอานี้ทับอีก
บอถ้าอยากไปแบบสาหร่ายเขาแกะหน่อยออกไหม
สามสั้น บ่มี
บ่ออกน้องมีอยู่
มันบอ ไม่เป็นของประชาชีไม่ยังดอก
ห่วงแล้วพี่น้องห่วงแล้วห่วงแล้ว
ห่วงแล้วหนึ่ง
มันร่วมทุ่งหนองกับหาสั่นตอนนั้น วันแล้วดอกขึ้นนี่ถ้าจะเห็นแนวนี้
บอเมื่อย
มุ้ยเมื่อยอีกแล้วเมื่อยอีกแล้ว
เมื่อคืนนี่ก็เมื่อย
อืม
ตัว อย่าตัวพี่น้องพี่น้องบ่เชื่อ
ถ้าสมมติคุณพ่อว่าอุ้ยบอดอกมือนี่เมื่อยนี่ไปฟังไหน
แสดงว่าได้แสดงว่าถือ
เมื่อคืนนี่ไปไหนได้เมย์
มันขึ้นมาได้มันบ้านยังได้
อ๋อ
ก่อน
มันขึ้นบ่ได้ดอกมัน
บ่ได้ตัวมีแนวแก่เขาอยู่เขาเครียดน่ะ ฝ้าวมากว่าสันเด้อ บ่บอกดอก
เครียดให้คอย
เออ
ก็เลยเป็นคนตู้เห็นชุดชุดหนึ่งผมบ่เคยใส่เลยพอลืมข้าวเพราะว่าเขาซื้อไว้เขาก็ลืมข้าว เขาก็เลยใส่ไปยั่วยวน
ยางมากเพราะอันนี้อันนี้แบบแม่อันนี้บอกไปว่า
มันก็เลยว่า
เพิ่นลืมเฮาแหม่มีมันมีเรื่องอยู่
ชุดน่ะซอยชีวิตเธอได้นี่เธอหูบ่เพิ่นว่า
เอาเหรอ
มันเกลียดให้เฮา
เออ เนี่ย
แม่
บ่ต้องใส่
ใส่ใส่ใส่
อย่าใส่วิกอย่าใส่วิก
สะบัดไปเลยค่ะ
ป้าอยู่นั่งโชว์แต่ละหน้าพี่น้องเมืองหม่องแต่งตนแต่งโตบุนะ
บ่ต้องใส่วิกก็แม่เด้อ
ก็คือรีบเปลี่ยนชุดแล้วก็รีบขึ้นเวทีในแต่ละคนแต่ละนางนะคะ โอเคพี่น้องใครที่ซื้อตั๋วไม่ทันก็สามารถซื้อบัตรจองตั๋วชมย้อนหลังได้นะคะ บ๊ายบาย
วิเชียรก็รับบทเป็นไอ้แก่
ฮัลโหล โอ
ไอ้แก่หัวงู
้ ย แกที่ซื้อกับพ่อเถอะอย่าว่าหัวงูเถอะสัว
ไอ้แก่หัว งู
<laughs> เอามาแกงแขก
ต้องรอลุ้นนะ ว่าจะรับบทอะไร
เออ ต้องรอลุ้นนะไม่ได้นะรอติดตามด้วยพี่น้องเด้อเบื้องนี่เท่าบ่เท่ากับซ้ำนี่ล่ะ
เออ ใช่